อันนี้มาม่าใหม่นะครับ เป็นมาม่า Squid Game นะครับทุกคนอันนี้ เดี๋ยวมาลองดูว่ามันจะต่างจากมาม่าปกติยังไง
ชวบก่อนอื่นนะครับเราก็มาดูกันก่อนนะครับว่าในซองเนี่ยเขาให้อะไรมาบ้างนะครับ โดยในซองนะครับเขาก็จะให้เส้นมาม่าปกตินะครับไม่มีอะไร และก็นี่เลยครับเครื่องปรุงนะครับเป็นเครื่องปรุงเหมือนสีของชุดผู้คุมใน Squid Game นะครับแล้วก็จะมีเป็นผักมาให้ด้วยนะครับหลังจากนั้นเราก็จะมาแยกเส้นนะครับเพราะว่าตัวมาม่าจะต้องกินแบบแห้งนะครับแล้วก็มาถึงไฮไลท์นะครับทุกคนนั่นคือซอส Squid Game นั่นเองดูจากสีของซอสนะครับโอ้โหเข้มข้นมากเลยนะดูจากสีหน้าตาก็เหมือนโคลนอยู่นะครับทุกคนแต่เขาก็ไม่ได้โกหกเรานะครับดูจากหน้าซองแล้วเนี่ยโอ้โหเป๊ะเลยนะและก็ถึงเวลาครับที่เราจะมาชิมมาม่า Squid Game กันนะครับทุกคนเอาไปก่อนนะครับคำแรกเน้นๆ รสชาตินี่คือแบบบอกไม่ถูกเลยครับทุกคนมันออกเผ็ดๆหน่อยแล้วก็มีความฉุนๆนะครับเหมือนยังไม่ชัดไงเหมือนยังไม่ชัดขอต่ออีกคำ
เป๊ะเลย มาม่าโรยพริกไทย